สนุกสนานมาก พวกลิงทั้งหลาย น่าสนุกจริงๆ ข้าผู้นี้ไม่เคยเข้าใจคำเยาะเย้ยของมนุษย์มาก่อน แม้ว่าข้าจะเคยเป็นมนุษย์ที่น่าเคารพนับถือบนโลกมา มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือเรื่องไร้ประโยชน์
หลี่เสี่ยวฟาน อย่าคิดว่าตัวเองชนะ แกกำลังพูดว่าอะไรกัน นี่แกสบประมาทฉันอยู่หรอ พรรคพวก เขาสบประมาทฉันอยู่ใช่ไหม อย่าคิดว่าจะเดินออกไปได้ เพียงเพราะว่าจัดการกับหยางซีโม่ ฟังนะอาจารย์ วันนี้ฉันจะให้โอกาสนาย นายกล้าท้าดวลกับฉันไหม ฉัน ซูหมิงเฮ่า วันนี้ฉันต้องการให้ทุกคนรู้ว่า ฉัน ซูหมิงเฮ่า อยู่เหนือกว่าทุกสิ่ง และทุกคน รวมทั้งตัวแกด้วย หลี่เสี่ยวฟาน แกจะถูกเหยียบย่ำโดยฉันวันนี้ ให้พวกมันรู้ว่า ในโรงเรียนนี้ ฉันคือราชายังไงล่ะ ฉันมีอำนาจที่สุด
ผู้คุมกฎเหรอ รู้ไหม สิ่งสำคัญที่แมลงควรรู้เกี่ยวกับผู้คุมกฎและราชาคืออะไร
นี่ นายเซียน นายจะปล่อยให้พวกแมลงเหล่านี้พูดกับนายแบบนั้นหรอ นายคือเจ้านายของฉันแล้ว ทำตัวเช่นนี้ แค่ฆ่าพวกมันให้หมด หยุดพูดมาก และส่งมันไปเฝ้ายมบาลซะ นายต้องการแบบนี้ไหม แม่มดน้อยจะจัดการให้
เมื่อเจ้ามีชีวิตนิรันดร์ สิ่งที่เจ้ามีทั้งหมดคือความเบื่อหน่าย เจ้าต้องเรียนรู้ให้มาก เจ้าอาจจะเริ่มเรียนรู้แล้ว แต่ไม่ต้องฆ่าใครตกลงไหม
อืม ด้วยความยินดี
หืม
เจ้านายของฉันใจดีกับนายมากนะ เจ้ามนุษย์ ห้ามฆ่า เขาบอกไว้ หืม ดูไอ้พวกชั้นต่ำพวกนี้ ยังคงไม่รู้ตัวว่ารนหาที่ตาย โดยเฉพาะแก แกมันน่าขยะแขยง ทรงผมนั่นไม่ได้ทำให้แกดูเท่เลย หักกระดูกสักสองสามท่อน และเอาพลังชีวิต น่าจะเหมาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า หลี่เสี่ยวฟาน ไปลักพาตัวสาวน้อยนี่มาจากไหน แกบ้าไปแล้วหรอ แกปล่อยให้สาวน้อยออกมา แล้วจัดการกับข้า สมองสมองแกไปหมดแล้ว แกควรไปหลบหลังบาร์นะ ฉันจะเรียกตำรวจมาจับนาย ที่ล่วงละเมิดสาวน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันตลกมาก นี่ สาวน้อย คนบ้าลักพาตัวเธอมาใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าดูความน่ารักนี่สิ เธอกลัวจนไม่กล้าขยับแล้ว แกมันไอ้พวกขี้แพ้ หลี่เสี่ยวฟาน แกคิดอะไรของแกอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า สาวน้อย หลงทางเหรอจ๊ะ รีบกลับบ้านไปเร็ว ฮ่าฮ่า มิฉะนั้น ฉากนองเลือดหลังจากนี้ อาจทำให้หนูกลัวนะจ๊ะ รีบไปตอนนี้ อย่าหลงอีกนะ
สาวน้อยอย่าหลงหรอ นั่นมันเป็นความเชื่อปรัมปรา แกเป็นอะไรไป แกอยากเห็นเลือดนักใช่ไหม ฉันจะแสดงบางอย่างที่น่ากลัวให้แกดู หืม งี่เง่า
พวกฉันเห็นบ้าอะไรอยู่เนี่ย ตงยี่เพิ่งลอยไป และ แก หลบไปข้างหลัง อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ อาแกพยายามจะทำอะไร ฮะ
คุกเข่าซะ
อา
ใครคือสาวน้อย ฮะ ฉันเหรอ กลัวไหม ใครฉี่รดกางเกงแล้วตอนนี้ รู้สึกถึงความกลัวหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหม ฉันควรจะเหยียบไข่แก แล้วขยี้มันซะ พวกเลว ไร้ประโยชน์
อา ไม่นะ หลี่เสี่ยวฟาน ไอเวร พ่อของฉันจะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ